ขอเสียงปรบมือต้อนรับอรชรเชิญยิ้มครับ
สวัสดีจ้า อรชรเชิญยิ้มมาจ้าเฮฮัชชา สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านนะจ้า
สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่นั่งทุกท่าน
ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวยขอให้รวย เฮ้ยสั้นๆก็ได้
ก็ต้องลากเสียงได้รวยทั่วถึง
ขอบคุณครับ
งานบุญไม่มีใดให้ อำเมียแต่อภรแต่สวยสวยให้มีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ อัถ้าไม่พอ
ขอให้ท่านถูกหวย
มาช่วยงานบุญ
กันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราลืมสองขาวติดมือก็มาด้วย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวยขอให้รวย เฮ้ย
ใครได้ยินได้ยินเสียงนี้ขอให้รวย โอ้โหดูท่าเต้นเนี่ย
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ขอให้รวยด้วย มวงไปอย่าได้แผ่วผ่านให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย งานหลวงให้พบกันไม่ขาด งานลาดขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญ
กันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองขาวติดมือก็มาด้วย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีนะขอให้รวยขอให้รวย
รวย
เออ รู้แล้ว
ใครตบมือให้กับอรชรขอให้รวยรวยรวย
ค่ะขอบคุณ
แล้วถ้าใครไม่ปบละจ๊ะ
ส่วนคนที่มีตบมือก็ขอให้รวยกว่าคนที่ตบมือละกัน
นี่
อ้าว
อีดอกเนี่ยก็เงียบกันทั้งงาน
เออ
เออ
ขอโทษนะเจ้าค่ะไม่รู้ว่าทรงองค์อะไรอยู่อย่าให้หนูอย่าให้หนูดิ้งเลยค่ะถ้าหนูดิ้งแล้วหนูเดี๋ยวหนูเป็นกะหรี่
ทำ เว้ย เดี๋ยวเป็นกระเทย
ไม่ค่ะเดี๋ยวหนู
ไม่ได้ดื่มไม่ได้เพราะต้องขับรถกัน
หนูต้องขับรถ
ต้องขับรถกับขออนุญาต
ขอบขอบคุณมากนะ
ขับรถจริงๆเดี๋ยวต้อง
พอดีวันนี้เขาเอามอเตอร์ไซค์มาค่ะ
คะ
อีดอก เออถ้าถ้า
อุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าคนนั้นน่ะได้อยู่ ก็
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
วันนี้
เจ้าค่ะ
มากๆ
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
จ้า
ได้มาร่วมงานไหว้ครูนะคะของพ่อเขาแดงนะคะและ
เป็น
ค่ะ
ที่สำ
ปีแรกที่เรามาที่นี่
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญบอกเลยตรงนี้ชอนสนิทกับ
จ้า
กับใคร
ร่างทรงนะคะอาจารย์แม็ก
อ๋อ พ่อล่าง
ถูกต้องค่ะคืออาจารย์แม็กนี่พูดก็พูดไม่รู้จะหันไปตรงไหนดีว่าอยู่รอบด้านเลย
หันได้รอบเลยค่ะหันได้รอบ
ชอสนิทกับใครนะ
สนิทกับอาจารย์แม็ก
เข้าไปกราบท่านเลยเดี๋ยวนี้อาจารย์แม็ก
เดี๋ยวก่อนตอนนี้
ทำไม
อยู่นี่นี่พ่อเขาแดงอยู่ไม่ใช่อาจารย์แม็ก
ได้พ่อเขาแดงใจดีกว่าอาจารย์แม็กอีก
อ๋อ
อะไรโอ้ดูดูเหี้ยเขาพูดครับ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ พูดอย่างนี้
ไม่พูดแบบนี้นะ
อาจารย์แม็กเป็นแค่ร่างแต่พ่อเขาแดงนี่เป็นองค์ใหญ่ใจดีกว่าอาจารย์แม็กอีก
เราพูดถึงเรามาพูดถึงความดีมึงเห็นกล้องไหม
ทำไมกูกูหมุนไปไหนดีวะเนี่ย
หันหลังให้กล้อง
หันหลังให้กล้อง
พูดเรามาพูดถึงความดีของอาจารย์แม็ก
ของอาจารย์แม็กก่อน
เออ
อาจารย์แม็กเนี่ยเป็นคนใจดีมีน้ำใจ
อืม
อ่า
ใจถึงพึ่งได้
เพิ่งได้
จ้า
เมื่อสามเดือนที่แล้ว
เป็นยังไง
อันนี้พูดก็พูดนะไหนๆมาเราก็จะมาเล่าความดีของ
อืม
อาจารย์แม็ก
อาจารย์แม็กให้ฟัง
อืม
พูดไป
เมื่อสามเดือนที่แล้วบ้านจะโดนยึดรถก็จะโดนยึด
อืม
โอ้โหลำบาก
ชอนนี่ลำบากมากเลยไม่รู้จะโทรหาใครดี
เออ
ขาดเงินอีกสี่หมื่น
อืม
ไม่รู้จะโทรหาใครตัดสินใจโทรหาอาจารย์แม็กเลย
เออ
อาจารย์แม็กบอกอ๋อไม่เป็นไร มาหาได้เลยมาหาอาจารย์แม็กที่นี่เลยที่อำเภอแกลงเลย
มาที่นี่ถึง
อืม
เราก็
บ้านเลย
ขับรถมาจากกรุงเทพ
เออ
อืม
พอมามาถึงหน้าบ้านของอาจารย์แม็กเนี่ย
เออ
อาจารย์แม็กยืนถือเงินสี่หมื่นบาท
อุ้ยยืนรอเลย
สุดยอด
ถึงส่งเงินให้
อืม
ชอนปุ๊บ
โอ้โห
คำพูดสองคำ จำอยู่ทุกวันเนี้ย
อาจารย์แม็กพูดว่า
มึงเอาทะเบียนรถกับโฉนดที่ดินมาไว้กูก่อน
และที่และที่มึงมาวันนี้
ส่งดอกเขามึง
ไม่ต้องไปอ้างอิงอะไรมากมายเมื่อกลางวันเด็ดๆเลยอาจารย์แม็กเนี่ยขับ
เมื่อกลางวันเองเหรอ
ขับรถตัวตำรวจตั้งด่านเห็นไหมลืมใบขับขี่ไหม
เออ
ยึดใบขี่บอกขอโทษครับผมมางานอาจารย์แม็กครับ เขาบอกมางานอาจารย์แม็กเหรอไม่มีปัญหาเอาไปสามใบของมึงใบของอาจารย์แม็กสองใบ
เยอะกว่าของมึงอีก
แล้วแม่นกเป็นไงรู้จักไหมนี่พามารู้จักก็ดีแล้ว
ครั้งแรกน้ำใจงามมากเลย
อืม
เจอครั้งแรกไปเจอที่บ้าน
ทั้ง ที่บ้านเลยเมื่อคืนนี้
เป็นยังไงมั่ง
พอตอนเช้ามาเจอตรงนี้อีกเนี่ยพิธีเสร็จมาตรงนี้
ใช่
โอ้เป็นไงแม่นกเมื่อคืนนอนสบายไหม
อืม
อ่ะให้เลยสอง
สองร้อย
ลิโพ บอกคืนนี้อาจจะดึกหน่อยนะว่างี้
ลักษณะจะดึกแต่วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแม่
แม่
ใครหาใครหาใคร
อะไร เออ
ดูดูร่างแล้ว
มี
ดูร่างทรงแต่ละองค์แล้วแม่
โอ้โห
หน้าหลอกพาไปบ้านกูจังเลยว่ะ
เออ เอออะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตชอน
ทำไมอ่ะ
องค์เนี้ยถ้าเราเจอกันหลายงานแล้วใช่ไหมครับจำได้ไหมครับ งานหมอกงหมอแก้มเราเจอกันใช่ไหมครับ จำได้ครับองค์นี้สุดยอดมาก
จำจำจำองค์ได้หรือว่าจำสร้อยได้
จำสร้อยได้
ปากดีแม่ไม่พูดยังไม่ได้
ท่านใจดีมาก
ค่ะ
เจอพวกเรานี่ไม่เมตตาท่านเป็นพี่ผู้มีบุญหนักสักใหญ่เจอพวกเรานี่ด้อยกว่าเมตตาตลอด
บารมีดีมาก
วันนี้ท่านจะเมตตาไหมครับ
ประตูแรกเลยค่ะ
ไม่ต้องไปพูดถึงใคร
ทำไม
เราพูดถึงท่านเดียวเท่านั้นเลย
อ่า
ที่เราเคารพและนับถือที่มาได้ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่ง
จ้า อือ
พ่อเขาแดงนี่แหละ
โอ้
ที่คอยโปรดปรานและคอยเมตตา
ใช่
ให้เราได้มา
อุปการะพวกเราถูกต้องขนาดเราไปร้องเพลงเราไปร้องเพลงกับ
ใช่
ยังตามไปให้รางวัล
วิษณุแบน
ใช่
ยังตามไปนะ
อ๋อ
ตามไปให้รางวัล
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วนี่เรามาถึงงานท่าน
เอาง่ายๆอ่ะเราไปเล่นที่ไหนวิษณุแบนไปเล่นที่ไหนตามไปให้รางวัลที่นั่นช้อน
อืม
โอ้โห
ไปก็ตามไปให้รางวัลที่นั่น
อืม
แต่วันเนี้ย
เป็นงานของท่าน
มาถึงที่แล้วยังไม่ไม่ถึงกูเลยอ่ะ
ท่านคงจะเหนื่อย
อะไรนะ
เหนื่อยรับแขกเยอะ
ท่านคงจะเหนื่อย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
เออ
ก่อนงานสองวันเนี่ยไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนต้องจัดทุกอย่าง
อืม
ใช่
เออ
จัดทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างด้วยแล้วบอกได้เลยเต็มที่ไม่อั้น
ไม่อั้น
แต่บอกเลยตรงนี้นะ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าชอนนะปลื้มใจมากเลยนะ
อืมจ้ะ
ไหนๆก็ไหนๆมาแล้วก็จะบอกเป็นทางการเลย
ว่า
ทุกบางคนไม่รู้นะนี่รู้รู้รู้อย่างเดียวว่าชอนเล่นตลกเป็นตลก
อ่า เป็นตลก
เออ
แต่วันนี้บอกเลยนะคะอรชรเชิญยิ้ม
ว่า
นี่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 สวัสดีค่ะ
คนนี้ สวัสดี
อรชร
เจ้าค่ะบอกก่อนนะหนูเป็นเมียพี่แม็กนะคะ เป็นเมียอาจารย์แม็กค่ะ
เปิดตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมึงไปได้อาจารย์แม็กตอนไหนเนี่ย
ตอนที่อาจารย์แม็กเขายืนเยี่ยวแล้วกูวิ่งเฉียวเลยได้กันนะ
นี่มึง
วันนี้วันนี้วันนี้
ไปหาไปหาอาจารย์ไปหาอาจารย์
เดี๋ยวก่อนนะคะขอเวลาแป๊บนึงนะคะ
อาจารย์เรียกไปหาอาจารย์ไปขอ
เดี๋ยว กูก็งงเหมือนกันนะ
อ่า
แล้วกูแต่งตัวแบบเนี้ยมา
เออ
เดี๋ยวเขาก็คิดว่ากูเป็นองค์อะไรอีก
เออไปไปไป ไปหาอาจารย์ดีๆชอนว้าย
ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ นมัสการหลวงพ่อ
พ่อมึงสิ
นี่พี่พี่ดี
เนี่ยกี่ทุ่มกี่ยามแล้วพระบ้านพองมาทำโอไง
อีสัตว์แล้วแล้วใส่ใส่สีส้ม
อรชร
เจ้าค่ะ
ท่านจะเชิญหน่อย
อ๋อ
โอ้ยกลับ
อ๋อครับเออ
เห็นไหม
สวดมา
สวด
สวดมนต์เย็นไปแล้วเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับนะฮะ
โอ้ยขอบ
วันนี้ยังไม่จำวัดเหรอคะ
เออ
โอ้ยกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออ
ใส่ทองเส้นใหญ่
เฮ้ย ช้อนช้อนช้อน
ใส่ทองเส้นใหญ่ใหญ่โอ้ย
ช้อน
แหวนเพชรเต็มมืออุ้ยสองร้อยเอง
ช้อน เออ ลองสองร้อยไปนี่ช้อน
เน่เน่
มึงมึงถามท่านเหรอ
อุ้ย
อ๋อ
กำลังหยิบกระเป๋าอยู่
อ๋อ
เออ
แบงค์ยี่สิบอ๋อ
ได้
ค่ะ
ครับ
เจ้าค่ะ
ไปรับรับ
ยินดีค่ะ
ไปรับทางนู้นเลย
รับรับรับไปไปรับใกล้ๆไปรับใกล้ๆ
ขอเวลาแป๊บนึงนะเจ้าค่ะ
เออ อ๋อ
เออ ลักษณะองค์เนี้ย คงไม่เคยเล่นก้าวเก
ทำไมอ่ะ
องค์เนี้ยให้สองร้อยแต่องค์เนี้ยให้ร้อยยี่สิบ ถ้าสู้บอกด้วยนะถ้าสู้ไม่ได้ก็หมอบไปเถอะ
รับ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 แล้วรีบรับรีบรับโยชน์
เอาจ้า อื
อ
มื
ม เออ
สรุปแล้วแม่นก
แล้วนี่นี่นี่ท่านท่านถือรอแล้วเขาไม่ติอย่าช้า
เจ้าค่ะ
อย่าช้าอย่าช้าเวลาเหลือน้อยเออรีบไปรีบไป
เจ้าค่ะ
มีใครถือรอเลยนะครับมีอีกไหมครับ หาแม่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 เข้าไปหาแม่เข้าไปเลย
เกรงใจแม
เข้าเข้าไปเลยเข้าไปอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
่ อุ๊ย
ทำไม
เรา เราเราเข้าใจนะ
เออ
งานเนี้ย
เออ
แบงค์ร้อยเยอะมาก
ขอบคุณครับ
ทางเดินให้
แม่นกขา
แม่นกขา ทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะทางนู้นค่ะ
ฮะ
อะไรคะ
ทำไมอ่ะ
ใครหูเบา
อ๋อ
ลองถอดออกข้างก็เอียงเลยอ่ะ
หนูไม่หนูไม่ดื่มค่ะ
คุณค่ะ
หนูไม่ดื่มจริง
อ๋อขอบคุณ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวพ่อดื่มแทน
โอ้
ถ้าถ้าหนูดื่มคงไม่สนุกหนูนอนตรงนี้เลยแหละค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขับรถไกลครับขับรถไกล
โอเคค่ะหนู รับแบงก์ก่อนนะคะ
อ๋อ
อุ๊ย
อะไรเหรอ
โอ้ย แก่ค่ะ
อรชร
เหล้าเหรอ
คนส่งให้อ่ะ
<laughs> เขายังหนุ่มอยู่เลยอ๋อชอบไปถ่ายรูปกับแม่หน่อยเร็วขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ขอขออนุญาต
เห็นไหมพ่อใจดีไปแล้วเอาตังไปเหล้า
เจ้าค่ะ
ไปไปไป
มากูกินเอง
ไปถ่ายรูปกับแม่หน่อยเร็วไปไปเข้าฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ฝั่งนี้มา
เข้าตรงนู้นเลย
ช้อนเข้าฝั่งนู้นไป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 
ขอเวลาแป๊บนะคะ
เออ
เออ
ไม่ใช่เจ้าค่ะ
เออ
หนูขอโทษนะเจ้าค่ะ
เออเอ้ยแม่แล้วแม่นั่งเสมอพระได้ไงแม่
แม่บอกนั่งดีๆอย่านะเอาไปอีกห้าร้อย ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวทางนู้นเดี๋ยวไปหานะคะเพราะทางนี้ให้ตังค์ดีอยู่
เออ ทางนู้นเตรียม ถือรอเลยนะครับใครต้องการจะให้นะครับ ไม่ใช่
ลงอะไรอีโกน่าหรืออีน่ากลัว
ขอบคุณครับ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวรอรับจาก
อันนี้อรชรตัวจริงเสียงจริงป่ะเนี่ย
อะไรนะคะ
อรชรตัวจริงเสียงจริงป่ะเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตัวจริงค่ะอย่าเพิ่งพูดค่ะ
วันนี้แต่งตัวจัดมากเลย
นะคะโทษนะ
อืม โอ้โห
เจ้าค่ะ
ถ่ายถ่ายรีบถ่ายนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายกับเขาแล้วนะครับ
จะไปไหนอ่ะ
ใครจะถ่ายรูปรีบถ่ายเลยฮะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาถ่ายกับเขาแล้วเพราะเขาจะต้องไปจำวัดแล้วเนาะ
ขอบ ขอบคุณเจ้าค่ะ
อรชรวันนี้แต่งหน้าแต่งตาได้จัดมากเลยอะ
จัดว่าสวย
จัดว่าเฮีย
<laughs> แรง
มีคนถามไปเยอะอรชรเป็นกระเทยจริงไหม
อะไรนะ
เป็นกระเทยจริงไหม
แต่งตัวถึงขนาดเนี้ยมึงคิดว่ากูเป็นซูเปอร์แมนเหรอ เป็นกระเทย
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 ถามจริงมึงเป็นกระเทยแล้วมึงโกนผมหาเหี้ยอะไร
ว้าย พูดได้เต็มปาก โกนหัวหายอะไร
เออ
นี่ถ้าเล่นงานบ้านจะไม่ว่าเลยนะ
ทำไม
นี่เล่นที่วัดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
มึงไม่คิด ทรงเนี้ยทั้งกุฏิเลยนะมึง เล่นแรงอ่ะเออองค์นี้พอจะสะดวกไปหลังวัดกับหนูสักแป๊บได้ไหมคะ
<laughs> จะไปว่าถือว่าไปทำไมเรา
ใส่ทองหน้าปนเหลือเกิน
<laughs>
เนี่ยถ้าถ้า
ไปไปไปรับที่นั่นนั่นอะไรรางวัล
เชิญทางนี้อ่ะ
เชิญครับ
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
งานเนี้ย แบงค์ร้อยตึม เจ้าค่ะ สองคนคนละร้อย
เอาไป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  ขอบคุณครับ
นั่นแหละแม่นกเอาไปร้อยนึงแหละค่ารถแก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
กลับบ้าน
ชอน
ฮะ
ที่งานนี้ใจดีทุกคนเลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรับอีกเยอะเดี๋ยวจะแบ่งไม่ถูกกันอมมีสามคนใส่ถุงดีกว่าลูก
ชอนชอนมึงมึงเล่นไปก่อนเดี๋ยวกูเดินหาก่อนตรงไหนมีอีก
นี่ ไม่
ชอนเอาถุงไปด้วย
และ ถือว่าวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะ
จ้า
ได้มางานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะคะ
พ่อเขาแดงนี่ก็ถือว่า
สุดยอดเลย
ทรงเมตตาแบบโปรดปรานพวกเราด้วย
เราก็เป็นลูกศิษย์อยู่
เป็นลูกศิษย์ด้วยและสนิทกับ อาจารย์แม็กด้วย
อาจารย์แม็ก
เอ่อ
ยังนั่งดูใจอยู่
ไม่ได้นั่งดูใจจะถามว่า ไม่ไหม
ไม่
สมายอยู่ไหม
อ๋อ
อาจจะคิดอยู่ว่ากูจะเกตามเท่าไหร่ดีวะ
ไปกราบกราบท่านก่อนเร็ว
ไปกราบท่านแม่น้องไปกราบท่านไปกราบท่าน
กราบท่านก่อน
ขาดีๆไปกราบซะ
กราบท่านขอพร
เออขอพร
อุ้ยเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะ
อะไร ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
สิงโตเฝ้าอยู่
เฮ้ แม่เขาดูแลพ่อเขาแดงอยู่
ลูกศิษย์
เออไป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 
กราบบาทเจ้าค่ะ
อ่ารับไป ขอบคุณนะจ๊ะพ่อเขาแดง
โอ้ ย
ทำไมเสียงขนาดนั้นล่ะ
เป็นอะไร
แบงค์พัน
เหมือนเหมือนมึงไม่เคยเห็น โอ้โหเปลี่ยนสีทันทีเลยเฮ้ย
พ่อเขาแดงไม่เท่าไหร่
ทำไม
พระพี่เลี้ยงนี่
พระพี่เลี้ยงเหรอ
พระพี่เลี้ยงบอกเปลี่ยนแบงค์เดี๋ยวนี้
นี่ชอนถ้าเมื่อกี้มึงไม่ร้องนะเสียไม่สีไม่ตกหรอกอีนี่
เออ
เงียบๆไว้
พ่อเขาแดงเจ้าคะ
ฮะ
แบงค์ร้อยหนูได้เยอะแล้วค่ะแบงค์พันหนูยังไม่เคยได้ค่ะ
ให้พ่อให้พ่อเสี่ยงทายเอาเลยว่าจะให้แบงค์ไหน
ไม่ไม่ไปคุยกันหน้างานไหม
เอ้ย
คุยตรงนี้แหละ
แม่ก็จะให้
สาธุ
นอนนี่
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
แบ่งให้ลงตัวเอางี้ดีกว่ามีแบ่งร้อยทุกคนแบ่งเลยดีกว่า
โอ้โหอีนี่เสียเวลา
ถือว่าวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเนาะ
จ้า
เล่นมากก็ไม่ได้ทะลึ่งมากก็ไม่ได้และที่สำคัญบอกเลยตรง
ไม่ได้
เพราะงานครูบาอาจารย์
นี้ ถูกต้องค่ะ
ใช่
งานนี้ก็ถือเราต้องเต็มที่แล้วที่สำคัญจะทะลึ่งจะหยาบคายบางคนจะบอกว่าอุ้ยอรชร
ใช่
เป็นกระเทยเหรอแต่บอกเลยตรงนี้นะคะใครมีลูกมีหลานเป็นแบบอรชรอย่าได้แคร์อย่าได้เครียดนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืมจ้าเพราะทำไม
เพราะทุกวันนี้ถึงชรเป็นชรก็ไม่เคยเบียดเบียนใครไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้หากินด้วยลำตูดของชร
เดี๋ยว
ลำแข้ง
อีชอน
อะไร
เขามีแต่ลำแข้ง
แข้งมีขน
และตูดก็มีขน อีดอก
เสียงข้างหลัง
อะไรเจ้าคะ แม่หนูว่างงี้ดีกว่า
ไม่
ทำไม
แม่ไปได้กับเขาเถอะหนูจะได้เล่นตลกถูก
เออจะได้เล่นตลกสักพักเนื้อ
ถามเขาก่อนเขาเอากูเปล่า
อ่ะเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะฝากไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
มีงานครั้งอะไรก็บอกพวกเราได้วิ
บอกกันบอกกัน
ถูกต้องค่ะ
วิษณุสาว
วิษณุแบน
วิษณุแบน
เรานี่จะอยู่กับวิษณุแบนตลอดใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องค่ะก็จะไปกันเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมีงานครั้งใดเราก็จะไปกัน
จ้า อื ม
ถ้าอยากได้พวกเราก็ติดต่อที่วิษณุแบนได้
หา แต่ถ้าเป็นงานแม่หนูก็จะเอา
เอากี่โคก
พิพาทมอนแม่เอาสักสิบโค้งดีไหม งานแม่
งานงานจัดใหญ่ๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างแม่สิบโค้งผู้ตะไลแถมด้วย
เดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าสิบโค้งมันเยอะไปเดี๋ยวงานมึงกูไปให้สี่โค้งก่อน
งานนั้น ตกลงใครไปก่อนกัน
เล็กๆน้อยๆนะคะ
จ้า
ค่ะ
วาจาใดไม่สุภาพกราบประทานอภัยนะเพราะมันไม่ใช่สันดาน
มันเป็นนิสัยของพวกเราเออนั่นแหละเออ
เพราะเดี๋ยวยังจะมีอีกเยอะแยะเลย
อ่ะ
ใช่ค่ะจะมีการ
ขอเจ้าที่มาในวันนี้นะครับโชคดีมีเงินใช้คิดหวังสิ่งใดส่งความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ